นี้เปิด vlog ในรถพี่ชีไงพี่ชีพาไปส่งมากาโนอึนไปส่งที่สนามบิน
ฮัลโหล
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการม้ายืนนะ
ตอนนี้เราก็มาถึงสนามบินแล้วและสิ่งที่เจออย่างแรกเลยคือพี่เขาบอกว่า flight delay มาตั้งหลายรอบแล้วยังหลงอยู่เลย
แล้วพามาคือแบบ
ดูเครื่องบิน
ขอโทษ เหนื่อย เขาหยกสร้างเรื่องซื้อใหม่เนาะ นกอินบูดี มีแพนด้าเพียบเลยอ่ะ เราจะซื้อทั้งหมดนี้เลยไหม
ใช่ ไม่
ทำไม
นี่ก็มีแพนด้า
โอ้ย แพนด้าทำไมไม่เห็นสีขาวเหมือนที่เราคิดแพนด้า แล้วน้องก็นอนตากฝนนี้เลย โอ้ยตรงนี้ใกล้มากใกล้มาก
ตัวกลมบล็อกเลย
ได้อะไรมา ตัวนี้ชื่อหยาเหล่าต้าถึงนี่เราก็ต้องกินไอติมแพนด้าซึ่งก็คือทำจากเนื้อแพนด้าสด
รสช็อกโกแลต
ไม่ใช่ไม่ใช่